สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมเนี่ยมีเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่มากๆครั้งหนึ่งเลยนะครับของมนุษยชาติที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุของสิ่งประดิษฐ์ชิ้นหนึ่งของมนุษย์นั่นก็คือเรือเหาะครับผมใช่แล้วครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวโศกนาฏกรรมฮินเดนเบิร์กหรือว่า Hindenburg Disaster นะครับว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับเรียกได้ว่านะครับเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุทางการคมนาคมครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์มนุษย์เลยนะครับผมที่ได้ฆ่าชีวิตคนไปนะครับกว่า สามสิบห้า คนในเหตุการณ์ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับเรื่องราวของมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มรับฟังกันได้เลยครับแต่ก่อนที่เราจะมาพูดกันถึงเหตุการณ์นี้นะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกับเรือเหาะก่อนเรือเหาะเนี่ยนะครับมันรูปร่างเป็นอย่างนี้ครับผมเป็นอากาศยานที่ได้มีการประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ต้นๆนะครับหรือประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย อะไรแถวๆนี้ครับผมแล้วก็ได้มีการถูกนำมาใช้นะครับทางการทหารและการโดยสารของพลเรือนนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแต่ว่านะครับเรือเหาะเนี่ยมันเป็นอากาศยานที่เรียกว่าบอบบางมากๆเลยมันสามารถชำรุดและพังได้ง่ายมากๆเลยนะครับเพราะข้างในของมันเนี่ยภายในโครงสร้างเรือเหาะเนี่ยนะครับมันจะเป็นแท้งที่ใส่แก๊สไว้ครับผมซึ่งจะเป็นแก๊สที่ทำให้เรือเหาะเนี่ยมันลอยได้ครับซึ่งแก๊สเนี่ยมันอาจจะเป็นฮีเลียมหรือไม่ก็ไฮโดรเจนก็ได้ครับผมซึ่งฮีเลียมเนี่ยมันควรจะถูกนำมาใช้เพราะว่ามันปลอดภัยกว่ามันสามารถติดไฟได้ยากกว่าหรือไม่ก็นะครับใช้ไฮโดรเจนแต่ว่าไฮโดรเจนเนี่ยมันจะอันตรายกว่ามากเพราะมันสามารถติดไฟได้ง่ายกว่าไงซึ่งเล่าสั้นๆนะครับทางเยอรมันเนี่ยได้มีการพัฒนาเรือเหาะให้เป็นอากาศยานรบที่จะทำหน้าที่ทิ้งระเบิดใส่ตัวเมืองอะไรพวกนี้แต่ว่านะครับด้วยความที่ว่ามันสามารถบรรจุระเบิดได้น้อยมากๆแล้วก็เป็นเป้าจากการโจมตีของเครื่องบินศัตรูเพราะว่านะครับมันเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วที่น้อยมากๆเลยทำให้การใช้เรือเหาะในการสงครามเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าหมดยุคไปนะครับผมแต่ว่าเยอรมันเนี่ยยังเห็นนะครับประโยชน์ของการใช้เรือเหาะในการคมนาคมครับผมคือเรียกได้ว่าเรือเหาะเนี่ยนะครับถึงมันจะเป็นอากาศยานที่อาทั้งช้าทั้งบอบบางใช่ไหมแต่ว่ามันเนี่ยนะครับสามารถเดินทางในระยะทางที่ไกลมากๆได้สามารถข้ามทวีปได้เลยครับผมเยอรมันเนี่ยนะครับจึงได้กลับมาพัฒนาเรือเหาะเนี่ยให้กลายมาเป็นอากาศยานที่ใช้ทางพาณิชย์ครับผมเอาล่ะซึ่งตอนนี้เราก็ได้รู้เรื่องราวคร่าวๆเกี่ยวกับเรือเหาะแล้วใช่ไหมครับทีเนี้ยเรามาดูกันดีกว่าว่าเหตุการณ์ Hindenburg Disaster เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับผมตอนนั้นเนี่ยนะครับมันประมาณปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับผม เรือเหาะลำใหญ่นะครับที่มีรหัส แอล ซี หนึ่งสองเก้า ที่มีชื่อว่าฮินเดนเบิร์กเนี่ยนะครับถูกตั้งชื่อตามรัฐบุรุษของเยอรมนีท่านหนึ่งที่มีชื่อว่าพอลวอนฮินเดนเบิร์กนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นคนสำคัญมากๆเลย ซึ่งเรือเหาะลำนี้เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเรือเหาะที่มีขนาดใหญ่มากๆ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่เรียกได้ว่าทันสมัยสุดๆในยุคนั้นเลยนะครับซึ่งมันถูกสร้างมาเพื่ออะไรครับผมมันถูกสร้างมาเพื่อการโดยสารเชิงพาณิชย์นะครับที่จะให้คนที่เป็น elite เนี่ยเหล่าคนรวยทั้งหลายเนี่ยนะครับได้สามารถดื่มด่ำกับบรรยากาศและประสบการณ์ที่จะขึ้นเรือเหาะนะครับข้ามทวีปเดินทางไปยังประเทศต่างๆนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยเยอรมนีเนี่ยนะครับยังไม่ได้เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองนะครับยังเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด อยู่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเยอรมนีก็ถูกปกครองโดยอดอล์ฟฮิตเลอร์และพรรคนาซีเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ามันเนี่ยยังไม่ได้เกิดสงครามขึ้นไงยังมีการเดินทางไปมาหาสู่กันได้อยู่ครับซึ่งก็เรียกได้ว่านะครับพรรคนาซีและกระทรวง Public Enlightenment and Propaganda นะครับหรือว่าพูดง่ายๆเนี่ยเป็นกระทรวงที่ทำหน้าที่ปล่อยข่าวโฆษณาชวนเชื่อ พี อาร์ เนี่ยนะครับให้กับฝั่งรัฐบาลของนาซีก็ได้ชอบไอเรือเหาะลำนี้มากเลยนะครับเพราะว่าเห็นว่าโอ้โหมันเนี่ยเป็นเรือเหาะที่สามารถเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ของเยอรมันได้เพราะมันเนี่ยได้เดินทางไปตามประเทศต่างๆถ้าคนอื่นเห็นเนี่ยต้องรับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของเยอรมันแน่นอนจึงได้นะครับมีการสนับสนุนโครงการนี้โดยการสนับสนุนเรื่องทุนและการผลิตครับผมและกับการที่ต้องติดธงสวัสดิกะที่หางเสือของตัวเรือเหาะนะครับซึ่งการผลิตก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับเรือเหาะฮินเดนเบิร์กก็ถูกสร้างขึ้นมาซึ่งเหตุการณ์เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นในวันที่ หก พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับเรือฮินเดนเบิร์กลำนี้ต้องมีกำหนดการนะครับที่จะเดินทางจากแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนีนะครับไปยังสหรัฐอเมริกาที่รัฐนิวเจอร์ซีย์ครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่าการเดินทางก็สวัสดิภาพดีนะครับเรียบร้อยดีไม่ได้เกิดปัญหาอะไรขึ้นเลยจนเดินทางมาถึงที่ลานลงจอดนี่แหละครับผมตอนนั้นเนี่ยสภาพอากาศเนี่ยเรียกได้ว่าไม่เป็นใจเลยนะครับมีพายุฝนเนี่ยได้ก่อตัวขึ้นในบริเวณนี้ครับผมซึ่งโดยปกติเนี่ยนะครับพายุฝนเนี่ยก็ไม่สามารถสร้างความเสียหายโดยตรงให้กับเรือเหาะได้สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยนะครับทางด้านท้ายของเรือเหาะเนี่ยก็ได้เกิดประกายไฟขึ้นและก็ได้เกิดนะครับไฟลุกขึ้นมาด้วยความรวดเร็วนะครับและได้ลามไปทั่วตัวเรือเหาะนะครับภายในระยะเวลาเพียง สามสิบ วินาทีเท่านั้นซึ่งทำไมไฟมันถึงลามเร็วขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเรือเหาะลำนี้เนี่ยนะครับไม่ได้ใช้ก๊าซฮีเลียมเป็นสสารที่ทำให้มันลอยนะครับแต่มันเนี่ยใช้ก๊าซไฮโดรเจนครับผมซึ่งอย่างที่เราได้บอกไปว่าก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยมันไวไฟมากๆเลยนะครับคือถ้าโดนประกายไฟนิดเดียวเนี่ยมันสามารถลุกลามไปได้อย่างรวดเร็วเรือฮินเดนเบิร์กเนี่ยนะครับจึงค่อยๆร่วงจากท้องฟ้า แล้วก็ตกลงสู่พื้นดินครับผมเรียกได้ว่าภาพที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นภาพที่สยดสยองน่ากลัวมากๆเลยผู้โดยสารที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะครับพยายามที่จะกระโดดลงมาครับมีบางคนเนี่ยกระโดดลงมาแล้วก็เสียชีวิตนะครับเนื่องจากว่าเรือเหาะเนี่ยมันยังอยู่สูงเกินไปครับผมและเมื่อเรือเหาะตกถึงพื้นเนี่ยนะครับมีผู้โดยสารและลูกเรือเนี่ยพยายามจะหนีแล้วก็รอดมาได้ทั้งหมดหกสิบสองคนนะครับแต่ก็มีอีกสามสิบห้าคนนะครับที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับเหตุการณ์นี้นะครับผมเป็นลูกเรือทั้งหมดยี่สิบสองคนและผู้โดยสารทั้งหมดสิบสามคนนะครับที่หนีมาไม่ทันซึ่งสาเหตุที่ทำให้ตัวเรือเหาะเนี่ยเกิดประกายไฟเนี่ยนะครับไม่มีใครเนี่ยรู้ต้นเหตุที่แท้จริงของมันนะครับแต่ก็มีทฤษฎีบางอย่างที่ได้ถูกคิดขึ้นมานะครับนั่นก็คือหนึ่งมันเนี่ยครับถูกลอบวางเพลิงเพราะว่าแบบอยู่ดีๆเนี่ยนะครับบินข้ามมหาสมุทรมาเนี่ยจะมาระเบิดอะไรเอาตอนนี้ตอนถึงที่หมายที่อเมริกาแล้วเนี่ยกับสองนะครับเขาเนี่ยได้มีการบอกกันว่าเกิดไฟฟ้าสถิตอย่างหนักนะครับภายในที่เก็บก๊าซครับผมซึ่งนั่นเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้เกิดประกายไฟแล้วก็จุดเชื้อเพลิงที่อยู่ข้างในตัวเรือเหาะนะครับทฤษฎีที่สามเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเรือเหาะเนี่ยอยู่ในสภาพอากาศที่เรียกได้ว่าเป็นพายุฝนใช่ไหมมันเนี่ยอาจจะเกิดฟ้าผ่าแล้วก็ดันไปโดนกับตอนท้ายของเรือเหาะพอดีเลยนะครับแต่จากคำให้การของหลายคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับไม่มีใครบอกเลยว่าเห็นฟ้าร้องฟ้าผ่าตอนนั้นนะครับผมเป็นเพียงพายุฝนเท่านั้นซึ่งก็คิดกันว่าทฤษฎีนี้น่ะไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับกับทฤษฎีสุดท้ายเนี่ยคือนะครับผมเครื่องยนต์ดีเซลของมันเกิดขัดข้องขึ้นมานะครับอาจจะเกิดประกายไฟและประกายไฟเนี่ยมันดันแรงมากพอที่จะไปติดโดนถังเก็บแก๊สได้นะครับจึงเกิดระเบิดขึ้นซึ่งทุกทฤษฎีเนี่ยนะครับมันอาจจะประกอบกับถังเก็บก๊าซเนี่ยนะครับรั่วและก๊าซที่อยู่ข้างในเนี่ยมันเป็นไฮโดรเจนไงถ้ามันโดนไฟนิดเดียวเนี่ยมันสามารถลามลุกไปได้ทั่วลำเลยซึ่งเรียกได้ว่านะครับหลังจากเหตุการณ์ Hindenburg Disaster หรือว่าโศกนาฏกรรม Hindenburg เนี่ยทางเยอรมนีเนี่ยนะครับก็ได้ยุติบทบาทของการพัฒนานะครับเรือเหาะไปตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการถูกนำมาใช้ในสงครามหรือว่าถูกนำมาใช้เป็นเครื่องอากาศยานเชิงพาณิชย์อีกเลยนะครับผมก็นี่แหละครับเรียกได้ว่าเป็นจุดจบของการใช้เรือเหาะมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในสงครามเนี่ยนะครับมันก็ยังมีการถูกนำมาใช้บ้างแต่ว่าไม่ได้ใช้ในสเกลที่ใหญ่หรือว่าใช้ในประโยชน์ที่สำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับอาจจะใช้ในการลาดตระเวนนะครับหรือว่าสังเกตการเหตุการณ์ต่างๆนะครับแต่ก็นั่นแหละครับผมถือว่าบทบาทของมันเนี่ยได้จบไปเลยครับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการดู History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันต่อไปนะครับทุกคนไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ